วันศุกร์ที่สองธันวานี่ผ่านหลุมสิบสามห้าสี่ น้ำลดลงเยอะมาก นี่น้ำลงมาเยอะเลย
เนี่ย ครับ
นี่หลุมสิบหกใช่ไหม
อันนี้คลีนเห็นแล้วพี่
ฮะ
คลีน
อืม หลุมสิบหกเลยเนี่ย นี่ถือเอาผู้หญิง ทางกับน้ำแห้งแล้ว เร็วมาก ดูหลุมสิบหกโอ้รถเร็วมากเลยโอ้สนามนี้จะรอดเลยแหละ
ไอ้ยาก
บายบอกหญ้าไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
หญ้าขนาดนี้ โอ้รันเวย์เห็นเต็มหมดแล้ว สองหนึ่งซ้ายเต็มแล้วครับ
เหลือแต่ที่
อืม
ขังขังเป็นหย่อม
อ้าวนี่ครับ หลุมสิบหกกรีนโผล่แล้วครับ อ่ากรีนโผล่แล้ว ก็ถ้าขนาดนี้ก็คงไม่เสียหายน่าจะเปิดได้ก่อนเพื่อน นี่กรีนหลุมสิบหก
ครับ
โผล่แล้ว ทรายก็ยังอยู่
ย้ายไม่ไปไหนแต่เขาต้องเอาออกหมดพี่
กรีนโผล่แล้ว
คือเอาคือเอา
หญ้ายังหลอมแหลมหลอมแหลม ดูหลุมสิบเจ็ดโอ้หลุมสิบเจ็ดกรีนก็โผล่แล้วธงสวัย เออสนามงูนี่จะเล่นได้ก่อนสบายเลย แต่ปลาช่อนสงสัยไปหวานหมดแล้ว ช่อนเมซอน ไม่รู้ไปเกิดที่ไหนไปจับได้ที่อ่างทองว่ายไปถึง นี่หลุมสิบเจ็ดพาสาม โอ้โอเค ทีออฟโพกรีนโพ โอ้ คน tee off ตรงนั้นยังมีเขียวๆอยู่ หญ้ากระลอมกระแหลม ไปเลย โอ้น้ำแห้งลงเยอะเลย นี่หลุมสิบ หลุมสิบก็กรีนโผล่แล้วทรายดูดิเออเป็นลอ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 น อ่ากรีนโผล่แล้วยังมีความเขียวอยู่นิดๆนะกรีน
หญ้าไปตาย
เออหญ้าไม่ตายนี่หลุมสิบอ๋อ อาการไม่หนักเท่าไหร่ อืม ต่อคราวนี้ก็พี่ไบผู้จัดการสามงูเขาเอาแคดดี้มาจ้างมาเลยห้าสิบคน มาช่วยทำเดี๋ยวเราไปจอดหน้าคลับเฮาส์เนี่ยโอ้โหขยะบานเลย แคดดี้ จอดล่มๆตรงใต้ร่มมะลุลี นี่ร่องรอย
รถใคร
รถไข่วะเนี่ยฮอนด้าเนี่ยอยู่ตั้งแต่วันน้ำเข้ายันน้ำออก
โอ้โหเละเทะหมดเลย
อืม ดูความเสียหายนะ ดูความเสียหายนะมาดีมาดี นี่ขยะ พี่ไบ สำนักงานพี่ไบเขา สวัสดีสวัสดี ดูสำนักงานพี่ไบนี่โอ้โห
วันวันนี้ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่เป็นไร ครับวันนี้ไม่เป็นไร
เฮ้ยลูกอยู่ในหลุมหนึ่งอีก สองร้อยถุงอ่ะ
ก็เอาขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ในตัว นี่รถใครเนี่ยฮะ
นะฮะ
รถผมครับ
อยู่ตั้งแต่วัน
วันนั้นพอดีผมเอาแม่ไปโรงพยาบาลย้ายต่างจังหวัดนะครับ
เหรอ ดีฮะ
เป็น เป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้ยอย่างนี้มันโผล่หมดแล้วเดี๋ยวพี่โหมกก็จะมาช่วย คือถ้ามันไม่ออกลงร่องก็สูบออกเดี๋ยวพี่โหมกก็จะมาช่วย
อ๋อฮะคุยกับต่อมเขาแล้วครับ
เออพี่โหมดอะ
ก็การท่าเนี่ย
สองวันนี้ลงลงลงรางแน่ครับ
นะลงราง
หมดแล้วฮะหมดหมด
ลง
ถ้าลงราง
หมดแล้ว
รางแน่นอน
ก็จบแล้วอุ้ยอาการไม่หนักนะ
ครับ
ครับ
แต่สนามทูไม่รู้เลยเพราะน้ำยังไม่ลง
ครับ
สนามนี้สบาย
แต่คนนี้เขาเขาเร่งสูบไงพี่ฮะ
เออ
ทั้งหัวทั้งท้ายนี่เขาสูบหมดเลย
ตะกี้การท่าก็มาฮะ
ก็ลงรางไปก็โอเคแล้ว
การท่าเข้ามาฮะเขาก็มาสำรวจแล้ว
เออ
วันอาทิตย์นี่ลงรางหมดแน่นอนนะครับ
อาทิตย์นี้ก็อยู่ในรางหมดแล้วครับพี่ครับ
อืมแล้ว
พรุ่งนี้ก็ลงแล้วครับเนี่ยพรุ่งนี้ก็เริ่มลง
นี่กรีนมันโผล่หมดแล้วเนี่ย
ฮะหมดแล้วฮะเขาเร่งสูบให้ฮะ
นะ แล้วเป็นไง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรีน
ก็เดี๋ยว
กรีนนี่เป็นไงจะฟื้นได้
กรีนกรีนเนี่ยผมว่าในความคิดผมนะฮะไม่
อืม
ไม่เสียหายมาก
อืม
แต่ต้องใช้ระยะเวลาอย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งมันก่อน
นิ่งๆไว้
สามเดือน
ก็ช่วงช่วงแรกให้ช่วงแรกๆเนี่ยดูก่อนฮะ
ฮะดูดู
ดูว่ามันจะฟื้นไม่ฟื้น
ดูมันฟื้นฟื้น
ผมว่าน่าจะฟื้นฮะ
นะ มันก็ไม่นั่นเท่าไหร่
คือคงไม่ไม่ถึงกับต้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่
ไม่ถึงอ่ะแต่ว่ามันมันเรื่องทรายเรื่องอะไรเนี่ยท็อปซอยเราก็ต้องมี แล้วก็ปุ๋ย
ทรายเรากองไว้ตรงต้นทรายจมเลย
ปุ๋ยต้องมีอะไรต้องมีฮะอะไรอย่างนั้นอ่ะพวกอุปกรณ์ในการที่จะ
ฮะก็ไม่เป็นไร
ที่ที่กองทรายไม่มีปัญหาหรอกครับ
ทำให้ฟื้นตัวเร็ว ฮะ
เอ๊ะจะไปไหนไปเดี๋ยวเพิ่งไป
ดูกัน
คือไม่ไม่ให้มันนั่นนะฮะไม่
ปีนี้ก็จะไม่ส่งกำไรเอามาฟื้นฟูสนามให้หมด ต้องยอมรับกัน
อย่างนี้ฮะอย่างนี้อย่างอย่างหลุมสิบแปดเนี่ยฮะอย่างเงี้ยที่มันที่มันโผล่อย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ยโผล่แล้วเนี่ย เออ เออ
เดี๋ยวมันแห้งสักนิดหนึ่งพี่ต้อยแล้วเราต้องรดน้ำไหมให้มันชุ่มไหม
ช่วงช่วงนี้ต้องปล่อยก่อนครับ
ต้องปล่อยก่อนนะ
ฮะเนี่ยมันจะเขียวเนี่ยแบบนี้ฮะเนี่ย
ให้ขี้กากขึ้นแห้งก่อนนะ
ครับ
ฮะ สักพักหนึ่ง
เออ
ก็ผมเห็นอย่างกองน้ำบินของนายใบนะฮะ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเขียวหมดเลย
อ่า
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ที่หน้าบก
นั่นน่ะเห็น
กองน้ำบินนะครับ
ขึ้นแล้วเหรอ
ไหมขึ้นเขียวเลย
ขึ้นเต็มเลยครับ
เหรอ
ขึ้นขึ้นหมดเลยอ่ะ
แล้วคนนี้เรา
ขึ้นเป็นสนามฟุตบอลเหมือนเดิมเลยครับ
คนนี้ผมว่าขอทรายไว้อ่ะ ขอทรายไว้แล้ว
ก็ให้กองไว้ไงไอ้
ครับ รังไอ้ตรง
ไอ้
กรฮะ
นั่นแหละเรากองไว้ตรงไอ้โคนต้นไทรอะนะ
ครับ ครับครับ
ไปบอกเป็นของเราหมดใช่มีเท่าไหร่บิ๊กเขาให้ละ
ฮะ
เขาบอกไม่ต้องเอาคืนเอามา
หญ้าหญ้าหญ้าสนามมาเขียวปื้อ
เหมือนกับทุกที่นะครับ
อืม
ครับผมผมดูจากหลายสนามแล้วฮะ
แล้วสนามโผล่ยังฮะดูปะ
ตรงสนามบอลนะเขียวปึ๊ดโผเลยครับ เพราะผมดูจากกองนักบินนี่ หมดเลยฮะ
อืม
ในนี้ทั้งหมดหมดเลยนะครับพวกโต๊ะเตอร์เนี่ยหมดให้เอกสารหมดเลยครับ
อืม อืม ก็ต้องหามาใหม่นะนะ
ครับครับ
เนี่ยไอเนี่ยไม่พ้น
ไอ้นี่ขึ้นขึ้นมาได้สี่สิบ
อืม
สี่สิบเซนฮะ มันจะมีชุดนี้
อืมต้องจัดหาใหม่ เพราะว่าสนามเราจะทำอยู่แล้วเนี่ยห้องบัญชาการอ่ะนี่ก็ลอง น้ำไหลไหมเนี่ยน้ำก๊อกไหลไหม
น้ำก๊อกไหลครับ
เพราะตรงนี้เราได้งบทำอยู่แล้วทำเลย ที่นี่ต้องทำใหม่หมดเลย เหมือนทำใหม่เลยอะนะ
ในห้องนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
เออ
ตรงนี้มีที่แรกมีงูด้วย
งู
งูใหญ่ด้วยครับ
งูอะไรงูเหลือมอุ้ย
งูฮะ
พญานาควะ อุ้ยงูเหลือมเนี่ยไปยัง
ไปแล้วครับ
อืม ทีวีเทอร์เวอร์โต๊ะตู้เรียบร้อยหมด
เสียดายทีวีจอแบนใหม่ๆครับเพิ่งแค่เดือนเดียวสองเครื่องเรียบร้อยเลยครับ
อืม ไม่เป็นไร เพราะเราก็แหมมันไม่คาดคิดว่าจะมาขนาดนี้ใช่ไหม ดูสิเนี่ยคลับเฮาส์ของเรา เราสร้างใหม่หมดอยู่แล้ว มีของพี่มันเขาเนี่ย
ครับเมื่อกี้บอกแล้วให้เขามาดูแลมาช่วยด้วย
มาดูแล้ว เหมือนทำใหม่อะคลับเฮาส์อะไม่นะ
ประมาณการไปแล้วพี่ สามล้านห้าเฉพาะซ่อมนะพี่